ศิวกรเป็นชื่อของฉัน ศิวกรเป็นชื่อของฉัน มีอารมณ์ขันหัวเราะกับหมา
ตัวฉันชื่อว่าปิติ ตัวฉันชื่อว่าปิตินั่งกินกะปิอยู่ในศาลา
ตัวฉันนั้นชื่อนาย ตัวฉันนั้นชื่อนาย หน้าเหมือนยายที่ขายผักป่า
ตัวฉันนั้นชื่อว่าดิว ตัวฉันนั้นชื่อว่าดิว ชอบนั่งชิวๆอยู่ในทุ่งนา
ตัวฉันนั้นชอบเล่นบอล ตัวฉันนั้นชอบเล่นบอลนั่งนั่งนอนนอนหลับทั้งลืมตา
ตัวฉันนั้นชื่อข้าวขวัญ ตัวฉันนั้นชื่อข้าวขวัญชอบนั่งมึนๆทั้งมึนทั้งบ้า
แมวนั้นมันขี้อาย แมวนั้นมันขี้อายตัวสีลายอยู่ในทุ่งนา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอาฉันเองนั้นชื่อกิมทง ฉันเองนั้นชื่อกิมทงชอบใส่สบงแล้วร้องกากา
ตัวฉันนั้นชื่อว่าเติ้ล ตัวฉันนั้นชื่อว่าเติ้ล ฉันชอบกินแต่ยาพารา
ฉันเองชื่อว่าโปเต้ ฉันเองชื่อว่าโปเต้ ฉันวิ่งไปหาปูที่ในนา
ฉันเองชื่อว่าการ์ตูน ฉันเองชื่อว่าการ์ตูน เป็นต้นตระกูลของเต่าชรา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อว่าเปา ตัวฉันนั้นชื่อว่าเปา ชอบนั่งเศร้าๆอยู่ในทุ่งนา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ฉันนั้นเป็นคนชอบรำ ฉันนั้นเป็นคนชอบรำชอบนั่งขำๆอยู่ในทุ่งนา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อว่าอีฟ ตัวฉันนั้นชื่อว่าอีฟ ชอบนั่งชิคๆรอการจากลา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อว่าเกต ตัวฉันนั้นชื่อว่าเกตชอบนั่งเท่ๆนั่งกินพารา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชอบเล่นเบส ตัวฉันนั้นชอบเล่นเบสเป็นเพื่อนลูกเกดนั่งพากันบ้า
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันชื่อว่ากันนะ ตัวฉันชื่อว่ากันนะ ฉันอยากจะไปหาคุณป้า
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
สมพงษ์นั้นเป็นคนเกเร สมพงษ์นั้นเป็นคนเกเรชอบเดินโซเซไปเมกา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
พี่ฉันนั้นชอบดูหนัง พี่ฉันนั้นชอบดูหนัง ส่วนฉันนั่งกินเลอยู่ที่ศาลา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวเราชื่อน้องนู ตัวเราชื่อน้องนูสมองหายไปไหนนา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นเดินเข้าป่า ตัวฉันนั้นเดินเข้าป่า ไปขายปลาอยู่ข้างทุ่งนา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ต้นข้าวนั้นนอนตื่นเช้า ต้นข้าวนั้นนอนตื่นเช้าเพื่อไปเฝ้าน้องสาวต้มชา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นป่านิชา ตัวฉันนั้นป่านิชาชอบดูน้องปลาและไปภูผา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันชื่อว่าปลาอ้วน ตัวฉันชื่อว่าปลาอ้วน เพราะว่าฉันอ้วนเพราะกินใบชา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
ตัวฉันนั้นชื่อลีรัตตัวฉันนั้นชื่อลีรัตเป็นหวัดบ่อยเลยไม่มา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา
วันนั้นจะไปซื้อโค้กวันนั้นจะไปซื้อโค้กซื้อโค้กมาไว้ข้างขา
ลามาลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอา